สวัสดีจ้าวันนี้แม่ดุกได้ปลาแซลมอนมาจ้าพี่น้อง อันอยู่ที่สองโลแปดจ้าราคาอยู่ที่หกสิบแปดเหรียญจ้าซื้อมาเป็นโตจังซี่แล้วก็สิแบ่งหั่นเอาเนื้อมันเก็บไว้แล้วก็เอากระดูกเอาหยังไปต้มเป็นน้ำซุปเป็นน้ำสต๊อกจ้าแล้วแม่ดุกก็จะเอามาเฮ็ดกับข้าวให้ให้กินกับลูกเนาะได้ปลาแซลมอนมา ไปแล่กันเลยจ้าสิลองหัดแล่เองจ้ามื้อนี้ไปเบิ่งกันเลยจ้าก่อนอื่นแม่จะเอาออกจากถุงก่อนเนาะจะเอาไปล้างออกก่อนจ้าแล้วก็เอามาซับซับกระดาษทิชชู่จ้านี่ไม่ไม่มีกระดาษทิชชู่มา สำหรับซับมันนิดนึงจ้ะ จะเอาขอไปล้างก่อนเด้อพี่น้อง นี่จ้า ได้มาประมาณนี้จ้าพี่น้องทองก็สิประมาณนี้ ง่ายเลยจ้า หกสิบแปดหกสิบแปดเหรียญเนี่ยก็จะตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสองพันกว่าบาทจ้ะพี่น้อง เสร็จน้ำมันออกนิดนึงเป็นเทื่อแรกแล้วจ้ะแม่นุกก็สิมาหั่นเองอยากเก็บทุกส่วนอันนี้แม่นุกก็สิบ่ได้กินสดดอกพี่น้องเพราะว่า แม่นุกซื้อมาได้สองมื้อแล้วจ้ะมันบ่ทันมันบ่สดจ้ะ มันบ่สดแม่นุกก็สิล้างให้เอาไว้ย่างจ้ะพี่น้องบ่มีเวลาเฮ็ดคือว่าล่ะจ้ะเป็น เลี้ยงลูกเนาะอยากเฮ็ดอยู่จ้ะแต่ว่ามื้อนี้ลูกไปโรงเรียน แม่ก็ได้มีโอกาสได้ได้มาเฮ็ดจ้ะนี่ค่ะจ้ะพี่น้อง เอาออกจากเขียงนิดนึงซับแล้วจ้ะพี่น้องนี่ซับน้ำมันออกนิดนึงเนาะ นี่จ้ะสิเก็บไว้เบิดทุกส่วนเลยจ้ะ อันหนังก็สิเอาไว้ยังก็เอาไว้ทอดเนาะ เอาไปทอดเอาส่วนพุงแหม หั่นจังไหนเนาะบ่ฮู้ได้หั่นตามคิดว่าหั่นใดเนาะมันยังมีเกล็ดอยู่เกล็ดกับมันเป็นปลาแซลมอนเนาะ แต่บ่เป็นหยังดอกเกล็ดกับเข้าหั่นจังซี่บ่พี่น้องเอ้ย ไม่ดูกับบ่เคยเห็นเนาะ นี่ล่ะจ้ะ เขาหั่นทางล่างไปข้างเทิงหรือทางเทิงหรือทางล่างไม่รู้หั่นทั้ง หั่นจังไหนล่ะพี่น้องอันนี้ซอยข่อยแหน่ข่อยซอยข่อยแหน่ <laughs> ซอยไม่ดุกนะจ้ะ หั่นบ่เป็นอีกแล้ว แล้วสิลองหั่นจาก บ่ได้ไปเบิ่งมาก่อนเนาะวิธีหั่นปลามาหั่นเลยจ้ะตอนนี้ มีดคมอยู่จ้ะ หั่นจังซี่เลยเนาะ ก็สิหั่นหล่อเป็นจังซี่ละมั้งถ้าเขาจะมาหล่อเอา นี่จ้ะ อืมพี่น้อง ไม่รู้จะเอาไปย่างจ้ะถ้าอยากกินสดก็ไปซื้อที่เขาเฮ็ดสดๆเลยจ้ะแต่กระดาษจะกินได้อยู่ดอกจ้ะเพราะปลามันสด เนี่ยได้อยู่จ้ะ หั่นตาม ความคิดเจ้าของ <laughs> ว่ามันก็หั่นคือปลาทั่วไปที่เฮาหั่นจะเอาแต่กระดูกออกอะเนาะไม่ดูก็หั่นประมาณนี้ เนี่ยจ้ะ กลับด้านเดี๋ยวขอใส่ ใส่ถังไว้เนาะ เอาถังมาทำนี่นะ เอาลงถังไว้ก่อนจ้ะ แล้วก็หั่นอีกครั้งหนึง บ้านเฮากันเห็นอันอยู่แมคโครก็มีขายด้วยจ้ะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากกินปลาแซลมอนเนี่ยของนอร์เวย์ของหยังเนาะอันนี้ไม่ดูกับบ่ฮู้ว่ามาจากไสก็บ่ได้อ่านเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นย่างได้จ้ะเพิ่นก็สดอยู่จ้ะแต่ว่าถ้ามากินสดมันน่าจะรอดจ้ะ เพราะว่าถ้ากินสดคือซื้อมามื้อนั้นก็เฮ็ดมื้อนั้นเลยจ้ะเพราะว่าปลาเขาสดมาอยู่แล้วแต่ไม่ดูเอามาแช่ตู้เย็นไว้สองมื้อแล้วจ้ะ สองมื้อแล้ว บ่กล้ากินจ้ะ ไม่ดูกินแซลมอนกินซาซิมิกินอยู่ด้วยจ้ะ มักกินอยู่จ้ะมันแซ่บดีเนาะ อยู่เมืองไทยอะนะหลายบุฟเฟ่ต์นะจ๊ะบุฟเฟ่ต์ปลาปลาดิบอะเนาะ นี่ อัน <laughs> หลอดมาเนาะพี่น้องหลอดอยู่ดอกไก่สิไลละ กับบ่ฮู้ว่าเขาหั่นจังไหนแม่นุกก็จะหั่นแบบนี้นะจ๊ะ กระดูกสิเอาไปต้มน้ำซุปจ้ะพี่น้องส่วนมันมันสิแล่ไว้ไว้ไปต้มแล้วก็สิเอามาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเนาะ เฮ็ดต้มน้ำซุปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแซลมอนจ้ะเอาส่วนกระดูกไปเฮ็ดลองมึงเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดมีซื้อปลาแซลมอนมาอย่าถิ่มนะจ๊ะ พวกกระดูกมันสิไปต้มแซ่บๆเด้อ เนี่ย เอาคือหั่นยากแต่ <laughs> นี่จ้ะมันได้แล้วล่ะแต่ว่ามันมันคือบ่ขาด นี่ นี่จ้ะพี่น้องเฮาเก็บไว้ทุกส่วนเลยจ้ะ เคียงไม่รู้กับบ่ค่อยอำนวยปานใด เลอะมาก แต่ขออนุญาตไปล้างนิดนึงเนาะ ล้างหั่นแล้วก็จะว่างหนีเลยเนาะ มากินหนังจ้ะนี่มากินเวลากินอ่าเขาอย่างก่อนเวลาไปย่างจ้ะเขาย่างหนังก่อนเนาะมันก็สิกรอบก็สิโหดแม่นุจะเอาตัวนี้ออกจ้ะ เอาออกแหลกออกเนาะส่วนนี้ ส่วนมันนี่จะเอาไว้ทอดเนาะเนี่ยจ้ะ แม่จะแหลกออกแล้วจะไว้ทอด จริงจังแห้งเลยนี่จะเอาไปทอดจ้ะส่วนนี้ ส่วนมันมันจะเอาไว้ไปทอดเนาะทอดกุ้งแซลมอน ทองแซลมอนกินกับตำบักหุ่งเนาะ อันนี้แม่นุก็จะหั่นเป็นชิ้นจ้ะ หั่นเป็นชิ้นไว้ จะเอาไปแช่แข็งก่อนเด้อจ้ะพี่น้องแช่แข็งแล้วแม่นุกก็สิเอาใส่ถุงแพ็คไว้จ้ะตอนนี้จ้ะบ่ใส่ร่วมกันแต่ถ้าแช่แข็งไว้ตอนนี้เลยถ้าเอาใส่จังซี่แล้วเอาไปแช่แข็ง มันสิอ่าติดกันจ้ะ กลางเวลาสิเฮ็ดแม่นุจังสิมาเอาออกจ้ะต้องไปดึงหาแนวมาดึงกลางมันออกเนาะ หาแนวมาดึงกลางมันออกไปซื้อใหม่จ้ะ แม่ว่ามีแนวดึง นี่เธอแหลกเนาะเธอแหลกจะลืมเอากลางออกแล้วจ้ะพี่น้องนี่กลางสิมีจุดตรงนี้จ้ะ ไม่ดูถ้าผู้ใดบ่ไหม้จ้ะผู้ใดบ่อันนี้ก็ย่างไปก่อนถ้ามันสุกแล้วเฮาเฮามาดึงออกก็ได้ดอกจ้ะไม่ดูว่านะ นี่จ้ะก็จะได้ประมาณนี้ นี่แม่ดูก็จะเอาไป เอาไปแช่แข็งจ้ะ การแช่แข็งของแม่ดุกแม่ดุจะแช่ทั้งเอาเขียงนี่ลงไปเลยในตู้สองฟิตอ่ามีสองฟิตใหญ่จ้ะจะเอาลงไปเลยจ้ะพี่น้องแล้วก็พอมันแข็งแช่ไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงพอมันมาติดกันเอามาใส่ถุงจ้ะแล้วก็แช่จ้ะพี่น้อง นี่อีกอันนึง หั่นได้จ้ะ ส่วนพุงนี่คือส่วนที่แซ่บที่สุดแล้วจ้ะพี่น้อง มันมันหลายเนาะ โอ้ยแต่สนใจนี่จ้ะ หั่นบ่งามก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อจ้ะเฮ็ดบ่แม่นเชฟ <laughs> นี่จะได้ประมาณนี้แหละเอาเก็บเพิ่นออกจักหน่อย ไปแช่แข็งเนาะ แล้วเราจะส่วนนี้ก็เก็บส่วนนี้ไว้อันนี้ ส่วนเขียงตัวนี้ตัวโตมาเนี่ยไม่รู้จะเอาไปจ้ะส่วนหัวค่ะ นี่เนื้อตรงจึงสี่น่ะ กระดูกจะเอาไปเฮ็ดน้ำซุปแล้วตรงนี้แม่ดูจะเอามาถอดแล้วจะเอาออกก่อน อืม นี่จ้ะ ความความอยากได้หมดทุกอย่างนะ เดี๋ยวจะเอาหางมันออกนะ นี่เป็นอย่าง หั่นบ่ได้จ้ะ เฮากะ เก็บไว้ทุกส่วนเนาะจ้ะนี่ส่วนนี้แม่ดูกะสิกระดูกนี่นะแต่ว่าแม่ดูกะสิเอาไป มันมีเนื้อเนาะดูจะเอาไปทอดจ้ะนี่ ส่วนนี้แม่ดูก็จะเอาไปทอดจ้ะมันๆนี่มากินจ้ะเอาไว้ก่อน ส่วนหัวนี่ล่ะนี่ส่วนของเพิ่นนี่ล่ะหนูจะเอาไป แม่ดูจะเอาไปยำจีน ก็จะไม่ให้แม่ดูก็จะจะเอามาล้างก่อนจ้ะ จะเอาตรงนี้ออกเนาะ เห็ดข่อยเคียง ก็จะไม่ให้แม่ดูก็จะจะเอามาล้างก่อนจ้ะ จะเอาตรงนี้ออกเนาะ เห็ดข่อยเคียงแล้วจ้ะพี่น้องเห็ดป่าเนี่ย เห็ดจังไดบอกไปแน่ ตัดใส่นะ แต่เป็นฝรั่งเขาก็บ่กินหรอกจ้ะหัวนี่นะคิดว่านะแต่แม่ดูจะเอาไปเฮ็ดน้ำซุปจ้ะ เฮ็ดน้ำซุปก็แซ่บอยู่จ้ะนี่มันก็สิมันเนาะหอมบานเฮาก็สิบ่ถิ่มแม่ดูจะเอาตรงนี้ทิ้งอืมสังขยาก็อยู่ไกลๆเลยจ้ะ นี่ก็จะได้ประมาณช่วงนี้เนาะโอ้พี่น้องก็หั่นแบบแบบนี้ตัวนี้แม่ดูจะเอาไปล้างก่อนมันเมือกแห้งจ้ะ อันนี้บ่ต้องเฮ็ดหักก็สิอะไรจ้ะ ต้มเอาน้ำซุปเพิ่นเนาะแล้วก็เนื้อนิดนึงนี่ล่ะจ้ะเอาตำใส่ ตำใส่เครื่องแกงคือสิแซ่บ ขนมจีน น้ำยาน้ำยาป่า แซลมอนเข้ากันอยู่เด้ ได้คุ้มจ้ะนี่ ส่วนนี้เราจะเอาไปแช่แข็งจ้ะขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะจ้ะพี่น้อง